สวัสดีครับมาพบกันกับหลวงพ่อพัฒน์ปุญญากาโมนะครับนะเออลังที่หกครับผมลังนี้ผมจะแกะ นะโชว์นะทำคลิปลง YouTube นะครับ ว่าผมจะได้เลขอะไรแล้วก็มี rare item หรือไม่นะครับนะพี่เสือสร้างไว้ไว้ใจได้นะครับพี่ป้อมสกลนะครับ นี่ฮะเต็มเต็มล่างเลยนะครับ อาจจะเปิดสักนิดนึงก็ได้นะครับเพราะว่า มาดูก่อนโดยแถมยกลังมีห้าองค์นะครับ จะได้อะไรไม่รู้นะ องค์แรกครับผม เป็นตะกรุดเงินใบลานโอ้ยองค์นี้สวยมากครับเลขหนึ่งแปดเจ็ดครับ องค์นี้สวยจริงๆครับองค์นี้ ไปต่อครับไปต่อ องค์นี้ แล้วฝาก YouTube อ้ายลานบุญ FC ด้วยนะครับแล้วก็ TikTok อ้ายลานบุญ FC นะครับเพจอ้ายลานบุญสถาหลวงพ่อพัฒน์ปุญญากาโมนะครับนะ ว้าว เป็นตะกรุดเงินนะครับองค์นี้นะฮะ เลขสี่หนึ่งสองครับนะจำนวนการสร้างสี่ร้อย ห้าสิบองค์นะครับนะ ไปต่อครับ ไปต่อครับองค์นี้เป็นอะไรฮะ ว้าวนะฮะเป็นตะกรุดคู่นะหนึ่งศูนย์สองครับอือถ้าหนึ่งศูนย์หนึ่งเนี่ยสุดยอดเลยครับผม หนึ่งศูนย์สองนิดเดียวแต้มเดียวครับ เกือบได้บารมีหลวงปู่นะ ว้าวขอเป็นสะดือทองคำหน่อยไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่นะครับเลขหนึ่งเก้าหก ถ้าหนึ่งหกแปดหนึ่งแปดหกนี่นะครับ สุดจัดเลยนะครับสุดจัดเลย ไปต่อครับผม เออ มาดูต่อนะครับมาดูกันต่อ องค์นี้เป็นอะไรครับอะไรครับเนื้อก้นครกนะครับ เลขสองหนึ่งสองครับโอ้โหลังนี้ครับ แสดงว่าเราจะมีตัว rare item ในลังหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะนะฮะลังที่หกนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาออกข้างๆนิดนึงนะครับเพราะว่า อ่าจะได้เอา เรียงให้ดูนะครับเรียงให้ดู เออนะครับ ไม่ต้องออกจากลังครับไม่ต้องออกจากลัง นี่ ให้หลบมุมกล้องนิดเดียวไม่เป็นไรนะครับ มาครับองค์แรกครับ อยู่ด้านบนทั้งหมดนะ ได้อะไรครับ โอ้โห ผงน้ำ องค์นี้เป็นเอ่อเขาเรียกว่าเนื้อ ชานหมากนะครับชานหมาก เป็นชานหมากเนาะมาดู ตัว rare item จะได้หรือเปล่าครับวันนี้ โอ้โหครับ เลขยี่สิบแปดครับสวยงามตามท้องเรื่องครับเดี๋ยวผมจะเอาถาดมาเรียงไว้ดีกว่านะเอาถาดมาเรียงเรียงไว้ จะได้ดูสวยงามหน่อยนะฮะ เรียงไว้ถาดมาเรียงไว้ดีกว่า นะถาดเรียงไว้ดูนะครับ อันนี้ก็เป็น โอเคนะครับเนื้อชันหมากนี่ก็ผมถือว่า เป็นเนื้อที่ค่อนข้างใช้ได้ เนื้อที่ใช้ได้เหมือนกันนะ เนื้อฟ้านะครับนะ ห้าห้าสองรวมสิบสองเอ้า รังนี้ทำไมมีแต่เลขรวมสิบสองครับเนี่ย แล้วทองคำผมจะอยู่ไหนนี่ครับ อ๋ออันนี้ชันหมากอีกแล้วครับนะ ชันหมากสบู่เลือดสบู่เลือดครับผมไป ไปต่อ นะครับฝาก YouTube ด้วยนะครับอ้ายลานบุญ FC นะครับผมอ้ายลานบุญ Channel นะครับ โอ้โหนะเนื้อฟ้าอีกแล้วครับ หนึ่งสี่สามรวมได้แปด ด้านบนไม่มีอะไรเลยนะครับไหนเขาบอกว่าทองคำอยู่ด้านบนไม่เกี่ยวแล้วครับ ไม่เกี่ยวนะฮะ ไปต่อครับไปต่อ อ่ะผมมีอันนี้ผมก็ไม่ใช้ ไปต่อครับ หนึ่งลังเต็มๆว้าวครับ หกหนึ่งห้ารวมสิบสองอีกครับ โอ้ วันนี้ทำไมได้เลขรวมสิบสอง โอ้โหครับลังนี้น่าจะเป็นตัว rare item นะครับนี่ เพราะว่ามีแต่เนื้อแดงๆครับถ้าเนื้อแดงๆนี้มี พัดยศทองคำนะครับนะแน่นอนฮะ เชื่อเหลือเกินว่าพัดยศโอ้โห สบู่เลือดหกสี่แปดครับ โอ้โหแสดงว่าข้างหน้านี้ไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างนะครับนะ ไม่โอ้โหเนื้อฟ้า หนึ่งสี่ แปดสอง โอ้โหทองคำไปไหนหมดครับ หนึ่งแปด หนึ่งหนึ่งแปดสามครับ ยังรวมสิบสองอยู่ดีครับเออนะฮะวันนี้ทำไมรวม รวมสิบสองเยอะจังครับ อืมอีกแล้วเหรอ ไม่น่าเชื่อ อือหือทองคำไปไหนหมดครับ ว้าวอันนี้อืมไม่น่าเลย อ๋อเป็นโรยครับนี่งาช้างนะครับ อืมหลุดซะแล้วครับตรงนี้ไม่เป็นไรครับ เราก็ว่ากันไปตาม โอ้แสดงว่าตัวทองคำไม่ได้อยู่ด้านหน้านะครับนี่ โอ้โห หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งเก้า หนึ่งหนึ่งเก้า ออกมา ดูดูเอาข้างหน้าออกมากัน ดูข้างหน้านี่แถวแรกนะครับมาดูแถวแรกนะ แถวแรกครับ โอ้โห เลขสิบเก้าวันเกิดผมจะชัดอันนี้ครับ เยี่ยมองค์นี้ สิบเก้าธันวา ไปต่อครับ เอาลงนิดนึงนะเอาลงนิดนึง โอ้โหครับลังนี้นะฮะ มีแต่สีแดงทั้งนั้นเลย นะฮะฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมนะ ยังไม่ใช่ครับนะ อะไรกันเนี่ยครับ ตะกรุดทองคำอยู่ด้านไหนเนี่ย มีหรือเปล่า โอ้โห ยังไม่โดนครับ ไปต่อครับ โอ้โห ตะกรุดเงินก็ยังไม่มีนะครับสามเจ็ดหนึ่ง ด้านหน้าไม่มีนะครับมาดูแถวสองกันนะ มาดูแถวสองกันเนาะ โอ้โหไม่โดนอีกครับ สองหกเก้าครับ ไม่มีครับลังนี้น่าจะเป็นพัดยศทองคำนะครับผมเชื่อนะพัดยศทองคำ พัดยศทองคำ หลุดนะ ไปแล้วครับละแถวที่สองมาโอ้โหใบลานครับ โอ้โหใบลานนะ สี่เก้าเจ็ดครับยังมีราคานะใบลานครับองค์ละสามร้อยนะ ไปดูแถวที่สองเริ่มดีขึ้นมาครับแถวที่สอง โอ้โหเริ่มแล้วเริ่มสวยขึ้นมาแล้วครับ เจ็ดหนึ่งห้าอ้าวละ ไปแล้วองค์ที่สี่แล้วครับแถวที่สามแถวที่สองฮะแถวที่สอง มาดูกันโอ้โหไม่ใช่ครับหนึ่งเก้าสามครับ หนึ่งเก้าสามครับมอง ลองแถวที่สองมาดูนะ โอ้แสดงว่ารุ่นนี้ไม่รวมไม่ตำหนิอะไรมาทั้งสิ้นนะครับ คือแบบวัดดวงกันจริงๆอ่ะลูกลูกค้าแบบ อ่าถ้าได้ไปก็คือคือวัดดวงของแท้เนาะ นะครับนี่แถวที่สองนะมาดูกันครับ ตะกรุดทองคำจะอยู่แถวที่สองหรือไม่ตะกรุดเงินยังไม่เห็นสักองค์เลยนะ นี่แหละครับแถวนี้ไม่มีครับ ตองอ๋อสี่สี่เก้าครับนึกว่าจะตองสี่โถเอ้ย นะครับนึกว่าจะตองสี่เนาะ ไปต่อแล้วครับ โอ้โหพลอยเสกแบบเต็มสติงเลยครับ สองสามเจ็ดนะฮะรวมสิบสองโอ้โหองค์นี้นะ ซูมให้ดูใกล้ๆครับ ดูความสวยงามครับแจ๋วครับแบบนี้มีโอกาสราคาแพงนะครับเนี่ย มีโอกาสนะมีโอกาสนะเก็บได้เก็บนะครับปิดตาจัมโบ้ หนึ่งร้อยหนึ่งปีหลวงพ่อพัดปุญญากาโมนะหรือว่าพระราชมงคลวัชลาจารย์วัดห้วยด้วนใบลานครับโรยด้วยผงงาช้างครับนะโอ้โห เลขสี่หนึ่งศูนย์สร้าง แปดร้อยองค์เท่านั้นนะสร้างแปดร้อยองค์เท่านั้นเด้อนะไม่เยอะนะครับ โอ้โหแถวสองก็ยังไม่มี rare item เลยนะครับ นี่ฮะสบู่เลือดครับนะ เจ็ดศูนย์ เก้านะครับเจ็ดศูนย์เก้านะ แถวที่สองก็ยังไม่มีครับพี่นะฮะ เฮ้ยลังผมนี่มีทองคำไหมเนี่ยเลขสิบสามนะครับโอ้โหเอาไว้ให้ลูกค้า วี ไอ พี นะครับเนี่ย เลขสิบสามนะครับพี่ทีภูเนี่ย เยี่ยมครับ ไปต่อครับพี่ รุ่นที่เท่าไหร่ไม่รู้ แต่ผมไม่รู้ว่าทองคำอยู่ไหนครับหนึ่งหนึ่งสี่ครับไปครับ ไปครับ โห ไม่มีเลยเหรอ เกินไปไหมผมว่าเนี่ย สองแถวแล้วฮะ สี่สิบองค์แล้วผมยังไม่เห็น ตะกรุดทองคำอยู่ใต้ปะเนี่ย ยังไม่เจอครับหนึ่งห้าสองครับ จะสี่สิบห้าองค์แล้วนะยังเต็มถาดก็สี่สิบห้าองค์ครับ แถวที่สองอยู่เนาะยังไม่มีครับ เลขสิบสองครับเออก็มาสิครับเลขวันเกิดหลวงปู่ครับ อุ้ย นี่ตะกรุดอะไรครับ น่าจะเป็นตะกรุดทองคำไหมเนี่ยมันมาบังอยู่อะ เพราะว่าปกติถ้าเป็นตะกรุดทองคำนะครับ เขาจะมีงาช้างเข้ามาอย่างเงี้ยหรือว่าเป็นตัว rare item ก็ไม่รู้นะ นะครับเรามองไม่เห็นว่าเขาเอาอะไรมาทับไว้หรือเปล่านะ อันนี้ผมมองว่าน่าจะเป็นตะกรุดทองคำนะ นะครับหรือไม่ตะกรุดเงินนะแต่มองไม่เห็นท่านเองครับ นะองค์นี้นะต้องถือว่า สุดจัดแล้วนะฮะเลขสิบสองครับเลขสิบสอง นะที่ผมก็ประมาณ น่าจะสามสี่องค์เหมือนกันเลขสิบสองสายเก็บเลขสิบสองอยู่เหมือนกัน โอ้โห นะฮะ อะไรกันครับเนี่ย พระกับสี่ลุ้นนะผมยังไม่เห็นตะกรุดทองคำสักองค์อ่ะ เหลือจะเชื่อ มีแต่เนื้อแดงฮะสบู่เลือดครับ ห้าห้าแปด โอ้โห แสดงว่ารุ่นนี้บอกเลยนะครับวัดไม่ได้นะครับว่าจะอยู่ด้านบนอะไรนี่ไม่เกี่ยวเลยนะครับ ไม่เกี่ยวเลยนะครับอันนี้ก็ ผงธูปครับอือ เฮ้ยผมไม่ได้ตัว rare item เลยนะเนี่ยไม่มีอะไรเลยนะเนี่ย แสดงว่าผมอาจจะได้ทีเด็ดจริงๆก็ได้นะ ใบลานองค์ที่สามครับนะโอเคนะผมชอบนะใบลาน นะหนึ่งหกสามแปดเนาะใบลาน อือหือ เหลือเชื่อนะฮะไม่มีเลยนะ อ๋ออันนี้ชันหมากโคตรโคตรเทพนะชันหมากโคตรเทพ ชันหมากโคตรเทพ องค์ที่หกลังที่หกแล้วครับเนี่ยลังที่หกแล้วนะครับลังที่ห้าจบไปแล้วนะครับห้าวันห้าลัง ลังนี้ก็เลยอ่ามีกำไรก็เลย ซื้อมาแกะเลยนะครับซื้อมาแกะเลยทำคลิป ลง YouTube นะครับนะเพื่อให้พี่ๆได้ดูว่าหนึ่งลังโอ้โหต้องลุ้นอะไรบ้างครับแล้วแต่เลยครับไม่เกี่ยวเลยนะฮะ หนึ่งลังนี่ไม่ได้อยู่ว่าคุณจะ ทองคำอยู่ตรงนั้นตรงนี้ไม่ใช่นะครับมาดูแถวที่สามกันนะครับแถวที่สามกันเนาะ มาดูแถวที่สามกัน นะมาดูแถวที่สามกัน แถวที่สามกันนะครับว่า จะอยู่แถวที่สามหรือเปล่าครับ ตะกรุดเงินตะกรุดทองคำครับเบาๆครับเผื่ออยู่แถวที่สาม มาครับแถวที่สามฮะ แถวที่สามฮะ โอ้โห ยอมแล้วผม ไม่มีเลยเหรอ จริงปะเนี่ย จริงปะเนี่ย เฮ้ย จะหกสิบองค์แล้วนะจะห้าสิบองค์แล้วนะ เลขสามหนึ่งครับ ก็ยังได้อยู่นะ เลขสองหลักนะครับ แต่ผมยังไม่ตัว rare item เลยนะเรื่องของเรื่องนี่ดูดิฮะ อืม เอายังมันครับลังนี้ก็แกะเล่นเองเลยนะครับเพื่อให้พี่ๆได้ดูโอ้โหชันมากครับตรงนี้ หกแปดเก้าเลขก็สวยครับเลขก็สวย หกแปดเก้าสี่สิบห้าองค์แล้วนะพี่แต่กูดองคำด้านหน้าหนึ่งแถวหนึ่งแถวสองสามยังไม่เห็นสักองค์อ่ะ น่าจะองค์นี้ไหมไม่ใช่ครับ เป็นเนื้อผงเกสรหนึ่งเอ่อสามสี่สามครับ หาบเงินหาบทอง มาดูต่อแต่ผมจะ ขออนุญาตเอาอันนี้มาใส่อีกทีหนึ่งหมดนี้จะเป็นเก้าสิบองค์นะ ถ้าหมดนี้จะเก้าสิบองค์ครับไปต่อ ยังไม่ได้อะไรเลยนะฮะยังไม่มีตะกรุดทองคำเลย โอ้โหสบู่เลือดเยอะมากครับ นะรวมสองอีกหกหนึ่งห้าครับ อะไรกันครับเนี่ย ลังนี้ผมไม่ได้ลังเทพหรือเปล่า ห้าหนึ่งครับเบอร์เสื้อวินเก่าผมนะครับ ว้าวเริ่มมาแล้วครับ หนึ่งสี่หนึ่งครับ เปิดออกมาให้แบบทองคำทั้งองค์สักองค์ได้ไหมเนี่ย โอ้โหไม่มีครับเลขเจ็ดหนึ่งครับอ๋อ ก็ถือว่าเลขดีนะเนี่ย รวมแปด ยังไม่มีครับ โอ้โหตกใจเหมือนว่าตองห้าครับห้าห้าแปดรวมเก้า โอ้โห หนึ่งแปดห้านะ เหลือเชื่อครับนะสวัสดีด้วยนะฮะสวัสดีทุกท่านด้วยที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ ก็ฝากเพจด้วยนะครับนะฝากเพจอะไรบุญสถานหลวงพ่อพัฒน์ปุญญากาโมครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับนะมาดูครับ โอ้เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วครับสี่หกเก้า อะไรกันครับเนี่ย โอ้โหฮะมีแต่เนื้อแดงครับ <sighs> มันยังไงครับเนี่ย ยังไม่มีนะฮะแถวนี้ก็ยังไม่มีครับ หกหนึ่งสองรวมได้เก้าครับ หกหนึ่งสองครับ เนื้อของจ่าพนมครับผม แปดแปดศูนย์ครับ นี่แถวที่สามไปแล้วนะพี่นะแถวที่สามไปแล้วนะ ยังไม่เห็นตะกรุดทองคำแม้แต่องค์เดียวครับหนึ่งหกเจ็ดอือแต้มเดียวนะแต้มเดียวนะหนึ่งหกเจ็ดนะครับ ยังครับโอ้โหครับ อุ้ยตกใจนึกว่าตองเก้าครับที่ไหนได้ สี่ แปดเก้าครับ แม่ มอง แถวที่สามแล้วนะยังไม่มีเลยนะดูตรงโอ้โหนะมีแต่เนื้อแดงครับงานนี้ครับ หกแปดเก้าครับทำให้เป็นเจ็ดแปดเก้าให้หน่อย นะไปแล้วนะแถวที่สามไปแล้วนะ ทองคำน่าจะอยู่ข้างใต้ทั้งหมดนะครับนะดูอาการแล้วนะ นี่ได้แต่เนื้อแดงครับ นี่นะครับผมแกะนี่ยกลังเต็มแล้วเนี่ยนี่ยังยังไม่ได้นี่เลยนะครับ มาดูแถว มาดูแถวที่สี่ครับแถวที่สี่ โอ้โหครับ ทองคำอยู่แถวนี้หรือเปล่า มาดูกันครับ <coughs> จะมีหรือเปล่าเนาะ นะผมเปิดลังเต็มนะฮะเปิดลังเต็ม ยังเหลืออีกหนึ่งลังเอาไว้ขายลุ้นเนาะนะครับ เอาละมาดูกัน ได้องค์หนึ่งนี่ ไปครับ มา โอ้เริ่มมาแล้ว เออเริ่มมาสวยแล้วนี่แถวที่สี่นะฮะ โอ้สามศูนย์หกรวมเลขเก้า แถวนี้เริ่มสวยแล้วแถวนี้เริ่มสวยแล้วแถวที่สี่ โอ้โหสวยได้นิดเดียว หนึ่งสองแปดห้าครับ ผมถามคำเดียวว่าเขาใส่ตะกรุดไม้ผมไหมเนี่ย โอ้หนึ่งศูนย์แปดครับ สงสัยลังนี้แบบว่า ไม่มีเทพไม่มีตะกรุดทองคำเลยปะเนี่ย เฮ้ย หนึ่งสี่สามมีหลายองค์มาก นี่ผมเปิดร้อยลุ้นจริงๆครับเนี่ยผมเปิดซีนซีนเดิมเลยนะ โอ้โหครับ ยี่สิบแปด ผมยังไม่เห็นตะกรุดงานตะกรุดแม้แต่องค์เดียวครับต้องไปดูแถวล่างเนาะ ดูแถวล่าง หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งครับทำไมไม่ตองเอ้ยตองหนึ่งเลยวะเนี่ย หนึ่งมาศูนย์มาข้ามตัวนี้ ตัวแรไอเทมหรืออะไรผมยังไม่เห็นเลยนะครับ หนึ่งศูนย์สองสาม แต้มเดียวอีกแล้ว โอ้โหครับ หนึ่งห้าห้าครับ เฮ้ย ลังนี้ถือว่า ของผมไม่มีอะไรเลยนะครับ หนึ่งสองสี่หนึ่งครับ คือเหลือยี่สิบลุ้นสุดท้ายครับตอนนี้ มาดูครับ โอ้ครับ ตองสี่จนได้ครับ สี่สี่สี่ครับเออก็มาสิครับอืม ตองสี่จนได้ เหลือจะเชื่อครับเลขยี่สิบเก้าครับนะ สิบเจ็ดนาทีแล้วครับเปิดมา ผมยังไม่เห็นตะกรุดทองคำสักองค์เดียวครับ หนึ่งสี่แปดครับ เฮ้ย มันใช่ปะเนี่ย ว้าว โอ้แต่ไม่ใช่ดูทองคำครับหนึ่งสามหนึ่งครับอืมสวยมาก ยังไม่ใช่ นี่ผมเปิดแปดลุ้นแล้วนะแปดจะแปดลุ้นอยู่แล้วนะเนี่ยอือ ยังอะ แปดสี่หกครับงวดนี้ผมจัดแน่ๆครับแปดสี่หกครับ งวดนี้จัดแน่ๆโอ้น่าจะอยู่ล่างหมดเลยนะครับตรงห้าไหมเนี่ยโอ้โห ห้าห้าสี่ครับ <coughs> ไปต่อครับ โอ้โห ห้าสามสี่ครับอือ รังนี้ไม่ใช่รังเทพรังอะไรเลยนะครับไม่มีอะไรเลยนะครับเนี่ย เอาเริ่มมาแล้วครับเริ่มมาแล้วครับ หนึ่งสองแปดครับหนึ่งสองสามนี่สวยเลย อีกสามลุ้นครับนะอีกสามลุ้นของ รังนี้นะอีกสามลุ้นครับ โอ้โห เก้าหนึ่งสาม ยังนะครับยังนะครับ ผมไม่ได้ option อะไรเลยครับมีแค่เนี้ยสูง สองสามสี่ครับเออก็มาสิครับไม่ได้ option ไม่เป็นไรนะ ก็ได้เลขสวยอยู่นะ เริ่มมาแล้วนะ เอาล่ะครับมันอาจจะมีอะไรดีก็ได้เพราะมันไม่มีใบลานองค์ที่สามครับ หกเก้าหนึ่งครับ เวลาน่าจะสามองค์เนาะ มาดูแถวสุดท้ายครับยี่สิบองค์สุดท้ายครับนะอันนี้น่าจะเป็นของดีหรือเปล่าครับ เป็นตะกรุดทองคำหรือเปล่าครับลุ้นเลยครับถ้าไม่มีนี่คือแบบ คือแบบโอ้โหนะฮะเพราะว่าผมเปิดเต็มรางนะถึงถึงจะออกจากกล้องก็เถอะนะฮะแต่มันร้อยแล้วลุ้นนะนะ สามารถอือ คือมันมันอยู่ข้างใต้หมดเลยเหรอ มันก็เสี่ยงเหมือนกันนะเนี่ยยี่สิบลุ้นเนี่ย คือยังไม่มีตะกรุดเงินแม้แต่องค์เดียวหรือตะกรุดอะไรแม้แต่องค์เดียว นะครับ มาดูกันครับ องค์แรกครับ จะเป็นตะกรุดเลยหรือเปล่าครับ ถ้ามันก็อยู่ข้างใต้หมดอะ อ่ะน่าอยู่ข้างใต้ครับนะองค์แรกครับมาดูกัน เลขหนึ่งสี่หกต่อวิเศษจะอ้าว นะฮะอยู่ข้างใต้เว้ย แล้ว เดี๋ยวนะผมเคลียร์พื้นที่ก่อน เคลียร์พื้นที่ให้ก่อน จะได้ดูสวยๆอันนี้เป็นม่วงมหาการสร้างพันห้าร้อยองค์นะครับ นะม่วงมหาการ ม่วงมหาการนะ เดี๋ยวจะสวยๆเริ่มมีสวยๆแล้วนะครับนะ เริ่มมีสวยๆขึ้นมาแล้วนะครับทางใต้นะมาดูครับ แถวสุดท้ายมีอะไรครับ เอาละวะ ทองคำแน่นอนครับ ตะกรุดเงินนะฮะอยู่ข้างใต้ ดูเลขสิครับ หนึ่งสามเจ็ดนะครับอืม นี่ผงน้ำมนต์ผมชอบมากนะถ้าผมได้ตะกรุด พัดยศทองคำผงน้ำมนต์นี่เลย ผม เลี่ยมเลยนะครับสักเลขเก้าหรือเลขหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย ดู โอ้โหกำไรทองคำนะ หนึ่งสามสองโอ้โหแต้มเดียวครับ สลับกันเนี่ยนะ เคลียร์พื้นที่เอาสวยๆกันนะ ประมาณสิบองค์สิบกว่าองค์เนาะ เคลียร์พื้นที่ออกก่อนนะ นี่ครับ ต้องมาดูว่าเราจะได้ตัว rare item หรือเปล่ามันอยู่แถวล่างนะ ใช้เวลายี่สิบกว่านาทีเลยนะ น่าจะมียี่สิบองค์ ตะกรุดทองคำลุ้นพัดยศทองคำหรือเปล่าครับ ปิดเลขไว้ครับ ไม่มีครับมีแต่งาช้างครับ เลขสิบหกอีกแล้ว สร้างสิบเก้าองค์แต่เราไม่ได้พัดยศทองคำนะครับ อันนี้เป็น สร้างมาพิเศษครับ เราจะได้อะไรต่อครับ โอ้กำไรทองคำนะครับ หนึ่งโอ้หนึ่งสองสองเมื่อกี้หนึ่งสามสอง แต้มเดียวครับ ลุ้นเยี่ยวเหนียวเลยตอนนี้ผม โอ้โหเนื้อแดง เลขเจ็ดสิบสามครับนะ ทองคำฮะ อันนี้เป็นหนักๆนะเอานี้เป็นหนักๆครับหนักๆอุ้ยเราได้ โอ้ rare item ครับเออก็มาเลยครับเปิดถูกลังแล้วครับ rare item ครับ โอ้โหครับพี่นะ บุญวาสนานำพาครับนี่ฮะ นี่ครับได้ตัว rare item เออก็มาสิครับถ้าหลังพัดยศทองคำครับมีแค่หนึ่งองค์ในประเทศไทยเท่านั้นครับนี่ฮะบุญวาสนานำพาดวงกลับมาแล้วมาดูกันครับ ปาเขาให้มังกรเออก็มาสิครับนะเลขแปดครับผมองค์นี้ครับ อือหือสุดยอดครับพี่ ลังนี้นะอือหือ เลขแปดมังกรครับผม โอ้โหบุญวาสนานำพาดวงคนจะได้ครับพี่ เออก็มาสิครับสุดยอดครับมือสั่นครับพี่เป็นหมื่นครับองค์นี้ฮะเป็นหมื่นนะฮะ นะฮะสร้างกี่ไม่กี่องค์ไม่รู้ครับแต่ว่าลังนี้ครับ เป็นลังเทพของเทพครับผมนะหนึ่งบาทครับทองหนึ่งบาทครับนี่ โอ้โห นะฮะเป็นมังกรแตกที่เพจอ้ายลานบุญสถาหลวงพ่อพัฒน์ปุญญากาโมนะครับผม อืม สุดยอดครับผมว่าแล้วครับมันไม่มีอะไรแต่มันมีฮะอืมมาดูกันต่อครับนะนี่คือดวงกำลังจะมาจริงๆครับมังกรแตกที่เพจนี้ครับพี่ โอ้เลขเจ็ดครับผมโอ้โห ดีนะฮะลังนี้นะครับอือผมตื่นเต้นครับพี่ นะมาดูตะกรุดเงินผงน้ำมนต์ครับผมเลขหกแปดครับ อือสุดยอดครับนะสุดยอดมากครับ สุดยอดมากครับที่ทำคลิปครับตะกรุดทองคำอะ ว้าวนี่ผงงาช้างตะกรุดทองคำนะครับผงงาช้างครับพี่เลขเจ็ดสิบเจ็ดครับเลขเจ็ดสิบเจ็ดครับผมอือหือเลขเจ็ดสิบเจ็ดครับผมสุดยอดครับสุดยอดครับผมตื่นเต้นยังไม่หายนะครับ ตะกรุดทองคำครับพี่เลขหนึ่งสามแปดครับพี่ตะกรุดทองคำฮะเลขหนึ่งสามแปดครับโอ้โหมันมาแตกที่ลังผมได้ยังไงครับนะอือ องค์นี้ไม่เป็นไรครับไม่ตื่นเต้นมาก นะนี่แหละนะคนจะมาก็ได้ครับนะโอ้โหตะกรุดเงินผงงาช้างหรือจ่าพนมเลขยี่สิบ เก้าด้วยซ้ำครับ โอ้โหครับพี่ๆฮะนะแตกที่ลังนี้ได้ยังไงครับนะก็ อือ ตะกรุดทองคำอีกหนึ่งองค์ครับ เลข สี่สิบห้าครับโอ้โหตะกรุดทองคำกี่องค์เนี่ย นะอุ้ยแต่ทำไมทองคำมันเยอะจังเนี่ย สุดยอดครับพี่ลังที่โอ้ยองค์นี้มีสามองค์เนาะ เลขห้าสิบเจ็ดอีกครับ ชักตื่นเต้นมากเลยครับพี่ๆเอ้ยนะ นะมีแต่ของดีๆทั้งนั้นเลยครับนี่ ยังไม่จบนะทองคำไม่มีกี่องค์นะลังนี้ครับนี่คือลัง มหาเทพเลยนะโอ้โหพี่ สองเค ใบลานนะ เลขหนึ่งสองสองอีกแล้วครับ สองเค ใบลานนะ ว้าว นะมาดูต่อกันหมดแล้วสี่ลุ้นครับนึกว่าไม่มีอะไรครับ นึกว่าไม่มีอะไรครับพี่โอ้ ตะกรุดทองคำฮะลุ้นพัดยศทองคำอีกไหมเนี่ยลังเนี้ย ไม่มีนะมีแต่งาช้างนะครับ โอ้โหเลขห้าครับเออก็มาสิครับนี่เหรอครับเขาเรียกว่าลังเทพอะเทพแบบนี้ใช่ไหมเทพแบบนี้ใช่ไหมพี่เลขห้าฮะ โอ้โห นะคือมันมากครับ มาดูครับ อันนี้ก็เป็นเอ่อ สองเค เนาะ หนึ่งเจ็ดสองครับ เขาสร้างเท่าไหร่ไม่แน่ใจ สองเค นะครับร้อยเอ่อร้อยแปดสิบร้อยแปดสิบนะ มาดูสองลุ้นสุดท้ายมีอะไรครับโอ้โห นี่คือ เออก็มาเลยครับใบลานฮะ หนึ่งเจ็ดเจ็ดนะครับหนึ่งเจ็ดเจ็ดนะเป็นพัดยศนวะครับผมไม่มีกำไรทองคำนะ ก็ถือว่ายังยังใช้ได้อยู่นะยังใช้ได้อยู่ครับ องค์สุดท้ายครับอันนี้น่าจะเป็นมวลสารหลวงปู่โตครับลุ้นเลขลุ้นเบอร์ลุ้นพัดยศครับถ้าเป็นลังเท อันนี้เราไม่ได้นะ เราไม่ได้อ่ามวลสารหลวงปู่โตนะครับนะก็ไม่เป็นไรครับหนึ่งสามแปดนะแต่ว่าเราอือองค์นี้เกษาดูดิ เกษาดูดิอือ นะครับก็ให้ให้ชมแบบ อ่าสักนิดนึงนะครับเพื่อเป็นการแบบ สุดๆนะครับลังนี้คือ ได้ที่ผมนะครับนะผมก็จะให้ ให้ชมองค์นี้นะครับนั่น rare item เลขแปดเนาะ นี่ครับสุดยอดจริงๆนะครับ เราได้องค์นี้ มานะครับนะโอ้โหเป็นเรืองแสงด้วยนะครับ องค์นี้เป็นเรืองแสงนะครับนะ อันนี้เป็นมังกรนะมังกรนี่คือเป็นทองคำแท้นะเลขแปดนะครับนำฤกษ์ตอกนำฤกษ์ด้วยครับ มังกรเลขแปดตอกนำฤกษ์ครับ ว้าว เป็นนำฤกษ์เหรอครับ ลุ้นนำฤกษ์นะฮะและผมมีนำฤกษ์แล้วด้วยครับเขามาคู่กันครับเลขหกกับเลขแปดครับแม่เจ้าครับ นี่รายการลุ้นได้นำฤกษ์นะครับเออก็มาสิครับสุดยอดครับเลขแปดนะครับตื่นเต้นมากนะฮะโอเคนะครับผมอ้ายลำบุญนะฮะศรัทธาหลวงพ่อพัฒน์ปุญญากาโมก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมกันเนาะก็ขอบคุณจริงๆนะขอบคุณจริงๆนะครับเดี๋ยวเจอกันที่ TikTok นะฮะ TikTok นะฮะชื่อ TikTok อ้ายลำบุญ เอฟ ซี นะครับแล้วก็เพจอ้ายลำบุญ เอฟ ซี นะครับลังนี้นะครับก็ถือว่าเป็นลังโคตรมหาเทพนะครับโคตรมหาเทพนะเทพไม่รู้จะเทพยังไงนะครับก็กราบขอบคุณทุกท่านด้วยใจจริงนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเออก็มาสิครับเรียบร้อยครับผมกราบสวัสดีครับ